วันนี้เราก็จะมาทำการปลูกต้นมะม่วงครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นมะม่วงเบานะครับ เป็นมะม่วงเบา เราซื้อมาทั้งหมดสี่ต้นนะครับ เป็นมะม่วงเบา แล้วก็มะม่วงสามฤดู แล้วก็มะม่วง ไอ พระมหาชนกนะครับ มหาชนกนะ ที่เราปลูกต้นไม้ ปลูกต้นมะม่วงนี่คือเราระหว่างที่เรารอต้นประดู่ต้นยางนาต้นสักต้นไม้ป่านะครับ เขาโตช้าอยู่แล้วครับ ใช้เวลาสิบยี่สิบปี ระหว่างที่รอก็ เราก็ทำการปลูก ต้นไม้ที่เป็นไม้ผลนะครับ ระหว่างที่รอ คือว่าขยันหน่อยก็ปลูกผักนะครับ ปลูกผัก แล้วก็ทำการ คลุกปุ๋ยคอกนะครับคลุกปุ๋ยคอกรองพื้น แล้วก็ เป็น เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ตัวนี้เป็นเชื้อราที่เชื้อราดี ใช้ป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่านะครับ ตัวนี้ก็คลุกไป เป็น เป็นเชื้อราที่ดีนะครับ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ แล้วก็คลุกๆระหว่างที่รอ มะม่วงนี่ปลูก กิ่งเสียบยอดก็ปีสองปีก็ได้กินลูกแล้วฮะ เราก็ปลูกเลย ไม่มี การดูต้นไม้นะครับ ต้องดูพื้นที่นะครับ เพราะว่าเราดูพื้นที่ของเราแล้วนะครับ มะม่วงนี่ โตดีที่สุดนะครับ ใน บ้านเรานะครับ เราไม่ต้องไปตาม ใครนะครับ เราปลูก ต้นที่มันโตในพื้นที่ของเราก็พอแล้วครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไม่เสียเวลาแล้วก็ ปลูก ไม้ ผลหรือว่าไม้ป่าอะไรที่มันโตในพื้นที่ของเราเรา ก็เพียงพอแล้ว ถ้าเราไปปลูกอย่างเช่นปลูกทุเรียนนี่รับประกันเลยนะครับ ไม่โตแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ ลุ่มน้ำนะครับ ตรง พื้นที่ในหมู่บ้านของเรา จะเป็นพื้นที่ทุ่งนาซะส่วนมากนะฮะ ก็เลย ไม่แนะนำให้ปลูกทุเรียนนะฮะ การปลูกต้นไม้นะครับ ต้องปลูกฤดูฝนนะครับ ปลูกฤดูฝนจะดีที่สุด แต่ถ้าเราวางระบบน้ำได้ดีนะฮะ ถ้าเราวางระบบน้ำได้ดี ก็ปลูกได้ทุกฤดูนะฮะ แต่ปลูกฤดูฝนมันจะ ไม่เหนื่อยมาก ไม่ต้องรดน้ำบ่อย นี่เป็นมะม่วงเบาใต้นะครับ อย่าพยายามอย่าให้ตุ้มเขาแตกนะครับทุกคน ส่วนมากก็มะม่วงก็ทนอยู่แล้ว คงจะ เราอย่าให้ตุ้มเขาแตกครับ แถมมาด้วย ปลูกก็ปลูกให้เสมอดินนะครับ เดี๋ยวดินมันลึกไป เราเขี่ยดินลงหน่อย เชื้อราตัวนี้ จะดีตรงที่ เราผสมเองก็ได้นะครับ ขอจากศูนย์ กำแพงแสนก็ได้นะครับ ถ้าใครอยู่ไกล หรือว่าขอกับ เราเพาะเองก็ได้แล้วแต่ความถนัด แต่ถ้า อยากให้รวดเร็วครับ ก็ซื้อเลย เราจะปลูกเป็น มะม่วงนี่ เราปลูกไปเลยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยอดก็ได้นะครับทุกคน มะม่วงเป็นอะไรที่โตง่ายครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่ ถ้า ปลูกวันนี้เลยนะครับ ทุกคน ปลูกวันนี้ต้นไม้จะโตเร็วที่สุดก็ วันนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าปลูก วันต่อไปมันก็โตช้าไปอีก บางคนก็มีคำถามว่า ปลูกไม้อะไรโตเร็วที่สุด ในพื้นที่จังหวัดเรา ไม่ไม่ต้อง ถามเป็นคำถามก็ได้นะครับ ไม้อะไรก็ได้ครับ ถ้า ถ้าปลูกวันนี้ก็โตวันนี้นะครับ ก็คือไม้ทุกอย่าง ปลูกวันนี้เลยครับ ลงมือทำก็คือ ต้นไม้ถ้า ตุย ก็ปลูกใหม่ก็แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับทุกคน นี่นะครับ ง่ายนิดเดียว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็เอาฟางมาคลุม เศษฟาง คลุมไว้สักหน่อย เศษฟางก็เก็บเอาตาม ทุ่งนาเรา คลุมฟางก็ให้เหลือพื้นที่ให้ต้นไม้หายใจด้วยนะครับ เหลือพื้นที่ตรงโคนต้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ การปลูกต้นไม้ แบบง่ายๆครับ ระหว่างที่รอไม้ป่าโตครับ เราก็ปลูก ไม้ผลไว้รอกินได้ เราก็ทำการปลูกต้นที่สองแล้วนะครับ ต้นที่สองของเราวันนี้นะครับ ก็เป็น มะม่วงนะครับ เป็นมหาชนกกับ มะม่วงสามฤดูนะครับ สามฤดูหรือว่าเรียกเป็นโชคอนันต์นะครับ เราก็ เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราหมัก ให้ไม่เกิดความร้อนแล้วนะครับ มาคลุกกับดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ ขี้ดินแล้วก็ เราก็จะคลุกกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาอีกทีนะครับ เราจะคลุกกับเชื้อราไตรโคเดอร์มา นี่นะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็ผลิตเองได้นะครับหรือว่าซื้อก็ได้ ถ้า ถ้าไม่อยาก คลุก ถ้าไม่อยากซื้อก็คลุกเองครับ ผสมเองครับรอ เอาเชื้อราตัวนี้แล้วก็ไปคลุกข้าวสวยนะครับข้าวสวย ข้าวสวยสิบสี่วันเขาก็จะเป็นเชื้อราตัวนี้แล้วก็มา มาอันนี้เลย แต่ข้อสำคัญการปลูกนะครับเราอยากให้สบายครับไม่ต้องรดน้ำก็ปลูกหน้าฝนนะครับทุกคน ปลูกต้นไม้หน้าฝนปลูกได้ทุก ต้นนะครับแต่ต้องดูด้วยว่าเราอยู่ภาคไหนนะครับ อยู่ภาคไหนของประเทศไทย แล้วไม้อะไรที่โตดีในพื้นที่ของเราเราก็ ปลูกไม้ชนิดนั้นนะครับเพราะว่า เราก็ได้ทำการทดลอง มาหลายปีแล้วครับ ไม้อะไรที่โตในพื้นที่ของเราดีเราก็ปลูกกันนะครับเราก็ปรากฏว่า พื้นที่เราก็ เราสังเกตดูแล้วครับมะม่วงนี่โยนทิ้งไปก็ยังโตนะในพื้นที่แต่ละ เวลานี้ครับเรา ปลูกต้นไม้อะไรโตเราก็ปลูกกันนั้นครับเกิดมูลค่าหมดครับระหว่างที่รอนะครับ ระหว่างที่รอไม้ป่าของเรายังยังไม่ได้ใช้ ผลผลิตของเขานะครับเราก็ ปลูกไม้ผล ที่ ได้เก็บผลผลิตระยะสั้นนะฮะ ได้ เก็บกินผลของเขาก่อนนะครับ ระหว่างที่ รออีกนะครับถ้าต้น มะม่วงโตนะครับ ก็ยังจะ เผาถ่านได้อีกนะครับกิ่งก้านสาขาของเขาต้องตกแต่งตลอดนะครับ พอเก็บผลผลิตเสร็จนะครับเราก็ตัด แต่งกิ่งของเขานะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าให้ตุ้มแตกนะฮะ ปลูกต้นไม้ สำคัญเลยถ้าตุ้มตุ้มดินนี่แตกนี้ ตุยน แต่พวกนี้ครับไม่ต้องกลัวครับ โตแน่นอน มะม่วงนี่ปลูกยังไงก็โต ถ้าไม่โตก็ปลูกใหม่ก็แค่นั้น ระหว่างที่รอไม้ป่าของเรา ให้เกิดผลสูงสุด เอาดินลงแล้วก็เหยียบ พอเราสังเกตดูนะครับ มะม่วงครับไม่ต้องรดน้ำเลย มันจะเป็นอะไรที่ ง่าย แต่ระหว่างที่ ไม้มะม่วงนี่ก็แปรรูปได้นะครับทุกคน ถ้าเราทำให้ต้นเขาสูงเปล่า ก็แปรรูปทำเป็นไม้แปรไม้ ไม้แบบได้นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็เอาฟางมาคลุมโคนต้น เป็นระยะห่าง โคนต้นสักฝ่ามือหนึ่งให้ต้นไม้มีอากาศหายใจ แค่นั้นครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น ในการปลูกต้นไม้ ปลูกวันนี้ก็โตวันนี้ครับ คำถามของหลายคนก็ ปลูกไม้อะไรดี เห็นต้นอะไร โตดีแถวบริเวณบ้านตัวเองก็ปลูกต้นอันนั้นแหละ เหมือนจันทร์เมืองจันทร์ปลูก ทุเรียนโตดีเขาก็ปลูกทุเรียน เราจะไปปลูกเหมือนจันทร์เหมือนภาคใต้ไม่ได้นะ ไม้คนละภาคเราก็ ต้องดูพื้นที่ของเรานะครับ อ่าเราก็โรยเพิ่มอีกหน่อยนะฮะ โรยไตรโคเดอร์มาข้างบน เพื่อป้องกันเชื้อราอีก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ